สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอในหัวข้อ ผู้นำกับการพัฒนาการเกษตรในภาคเอกชน รายวิชาผู้นำกับการพัฒนาภาคการเกษตร ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด ผู้นำกับการพัฒนาการเกษตรในภาคเอกชน แบ่งเป็นสองหน่วยงานหลักๆ หนึ่ง หน่วยงานภาคเอกชน เป็นหน่วยงานหรือบริษัทซึ่งจัดตั้งขึ้นตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มีหลายประเภท เช่น หน่วยงานภาคธุรกิจ ภาคอุตสาหกรรม ภาคบริการ ซึ่งไม่ใช่ส่วนของการดำเนินงานโดยภาครัฐ หน่วยงานที่สอง คือรัฐวิสาหกิจ คือองค์การหรือบริษัทหรือหน่วยงานของบริษัทหรือรัฐเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ รัฐวิสาหกิจเป็นหน่วยงานที่ดำเนินกิจการเพื่อแสวงหาผลกำไร เช่นเดียวกับองค์กรธุรกิจเอกชน บทบาทของเอกชนในภาคการเกษตรมีทั้งหมดสี่ด้านดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านความร่วมมือ เช่น การแบ่งปันฐานข้อมูลการเกษตร เพื่อสร้างระบบประกันภัยภูมิอากาศ ด้วยระบบการประกันภัยพืชผล โดยใช้ดัชนีสภาพอากาศ เป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้เกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ สามารถวางแผนการผลิตเพื่อลดความเสี่ยงการสูญเสียจากภัยแล้ง โดยเฉพาะในการเพาะปลูกมันสำปะหลัง ด้านที่สอง ด้านการพัฒนาเทคโนโลยีนวัตกรรมสตาร์ทอัพ เช่น บริษัทโนวีใช้โดรนในการช่วยเกษตรกร ด้านที่สาม ด้านการตลาด แปรรูป การค้า นำเข้าหรือส่งออก เช่น การนำเข้าสินค้าที่ประเทศไทยไม่มี หรือส่งออกสินค้าที่เป็นสินค้าที่มีแต่ในประเทศไทย หรือสินค้าที่สามารถสร้างกำไรให้กับประเทศไทยได้ สี่ ด้านการพัฒนาชุมชนและสังคม เช่น การให้ความรู้กับเกษตรกร การสอนการใช้เทคโนโลยีให้กับเกษตรกร เพื่อให้เกษตรกรมีความรู้และมีเทคโนโลยีใช้เพื่อให้การผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้นำในปัจจุบันมีความสำคัญอย่างไร โลกปัจจุบันต้องการผู้นำที่มีภาวะผู้นำ ไม่ใช่เพื่อพิสูจน์ว่าเป็นคนดี แต่เพื่อผลักดันให้มนุษย์แก้ไขปัญหาร่วมกัน สร้างคุณค่าเพื่ออนาคตที่ดีกว่า ผู้นำต้องมองการไกลกว่าคนทั่วไป และลงมือทำเพื่อสังคม ผู้บริโภค และประชาชน ผู้นำต้องฉลาดและรอบรู้ ดังที่เขากล่าวไว้ว่า คนฉลาดใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แต่คนรอบรู้จะรู้จักการเสียสละ และที่สำคัญจะต้องมีความกล้าหาญและใจสู้ คุณสมบัติของผู้นำมีทั้งหมด สิบ ประการดังนี้ หนึ่ง มุ่งมั่นในการทำงาน ผู้นำต้องมีพลังในการทำงาน มุ่งมั่นสู่เป้าหมาย เพื่อขับเคลื่อนทีมให้กระตือรือร้นไปพร้อมๆกัน สอง สื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้นำที่ดีต้องเป็นนักสื่อสารที่ดีด้วย สื่อสารได้ตรงประเด็น แม่นยำ ไม่อ้อมค้อม ไม่ว่าจะเป็นการชมเชย วิจารณ์ วิจารณ์เชิงสร้างสรรค์ การบอกเป้าหมายและสิ่งที่ควรทำอย่างชัดเจน และควรสื่อสารอย่างพอเหมาะพอดี มีการลำดับความสำคัญอย่างเหมาะสม สาม มอบหมายงานอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้นำที่ดีไม่ต้องทำเองหมดทุกอย่าง เมื่อมอบหมายงานให้ทีมหลักสำคัญคือ ควรทำให้ลูกทีมรู้สึกว่าเขามีความสำคัญ และรู้สึกถึงความเป็นเจ้าของในงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ สี่ เป็นผู้ฟังที่ดี ผู้นำที่ดีจะเป็นผู้ฟังที่ดีด้วย ต้องฟังเป็นและถามเป็น เพื่อที่จะได้ข้อมูลและเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น ช่วยตอบสนองได้อย่างมีประสิทธิภาพ เข้าถึงประเด็นต่างๆได้รวดเร็วยิ่งขึ้น ห้า มีระบบและระเบียบ ผู้นำที่มีระบบและระเบียบจะช่วยทำให้ทุกอย่างชัดเจน ไม่วุ่นวาย ไม่สับสน ช่วยให้ทีมทำงานได้อย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ หก มีส่วนร่วมกับทีม การเป็นผู้นำไม่ใช่การสั่งการหรือควบคุมเท่านั้น แต่ต้องมีส่วนร่วมกับทีม โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ทีมมีปัญหา หรือต้องการความช่วยเหลือ และที่สำคัญคือต้องแน่ใจว่าทีมเข้าใจสิ่งที่กำลังทำอยู่ร่วมกัน เจ็ด เป็นเจ้าของงานและความรับผิดชอบ ถึงจะมีการแบ่งงานให้ลูกทีมไปแล้ว ผู้นำก็ยังคงความเป็นเจ้าของของงานและความรับผิดชอบอย่างเต็มที่ตลอดเวลา แปด กล้าหาญและตรงไปตรงมา ผู้นำต้องกล้าเผชิญกับปัญหา กล้าพูดให้ทีมรู้ถึงจุดอ่อนของตัวเอง หรือสิ่งที่งานออกมาไม่ได้อย่างที่คาดหวัง เพื่อที่จะช่วยเหลือทีมแก้ไขปัญหาให้ได้ชัดเจนและไม่สับสน เก้า รู้จักลูกทีม ผู้นำต้องรู้จักจุดเด่นจุดด้อยของลูกน้อง และรู้ว่าอะไรบ้างที่ทำให้ทีมทำงานได้ดี ผู้นำควรจะต้องรู้ถึงชีวิตส่วนตัวของลูกทีมด้วย เพราะจะช่วยให้เข้าใจและผลักดันได้อย่างเหมาะสม สิบ เป็นผู้ตามที่ดี ผู้นำที่ดีจะเป็นผู้ตามที่ดีด้วย ด้วยการให้ค่าของทุกคนในทีม สร้างแรงบันดาลใจร่วม ส่งเสริมให้ลูกทีมสื่อสาร ระดมความคิด และเปิดกว้าง เพราะไม่อย่างนั้นผู้นำจะกลายเป็นผู้บังคับทันที ขอขอบคุณที่รับชมครับ ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ